สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดตันทาราม วันนี้พวกเราจะมารีวิวห้องน้ำตามโครงการสุขาดีมีความสุข โดยห้องน้ำของโรงเรียนมีอยู่สองที่นะคะ ตามไปดูกันเลย
มาพบกับห้องน้ำจุดแรกของโรงเรียนเรา โดยผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สุขาดีมีความสุข
Happy Toilet
ห้องน้ำ
ของโรงเรียนเราสามารถเข้าได้ทั้งคุณครูและนักเรียนเลยค่ะ ไปจุดที่สองกันเลย
ด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกัน
นี่นะคะ ห้องน้ำจุดที่สองของเราค่ะ แบ่งประกอบไปด้วย ห้องน้ำทั้งหมด 4ห้องด้วยกัน ห้องน้ำหญิง2ห้อง และห้องน้ำชาย2ห้อง โรงเรียนของเราได้จัดเวรประจำวัน
ดังนี้ค่ะ
เวรห้องน้ำของโรงเรียน วันจันทร์จะเป็นหน้าที่ของระดับชั้นป .6 วันอังคารจะเป็นหน้าที่ของระดับชั้นป .5 วันพุธจะเป็นหน้าที่ของระดับชั้นป .4 วันพฤหัสจะเป็นหน้าที่ของระดับชั้นป .3 และวันศุกร์จะเป็นหน้าที่ของระดับชั้นป .2 จะมีภารโรงและคุณครูมาช่วยกำกับดูแล
แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัว อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา